บทมนต์ความเพียงครั้งที่55วันที่3เดือน1ปี69 นี้เป็นครั้งที่55ตรงกับวันที่3เดือนหนึ่งปี69ข้าพเจ้านายสาธิตขอเพียงมาจารสรนิการพุทธมนต์ถวายเป็นเพืทอตุโบราณพระโบชาสังฆบูชาท้าชลียบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าโอสถปูสัมฤทธิ์ลุนลำภูมิเดือภูสุลาตลอดทั้งผู้บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาอินทามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดติะยานข้าพเจ้านี้ขอข้าพเจ้าผู้บรรดาใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาให้กินข้าพเจ้าเป็นสัมผัสเดือดคนในการสวดตระยารเมื่ต่อไป อสวนตนเทวาสมันตาจักกาปรสุัตถาิตูเทวตาสธมามุระสัสสุรังตุสองพะทางสักเคกามีจรูปริกิริสระเถจังคิเขมาเนี่ที่เป็นรัเถจะกาเมตรวะวคันนี่แก่พระเกเตปุมาดยยันเตว่าชรถฐานวิปัสเมะนะคัมพนาคาติรัตตาตันิเกยยมมุตยวะจันังสาวทัมมีุนันตุธรรมสวนคารโรยจพันตาธรรมสวนราโยจพันตาธรรมสวนารโยจพันตาอดสวนนักการถกทิขตา นโมตัสสะพุทธโตระโตสัมมาสัพพุทธัสสะนโมตัสสะพุทธโตระโตสัมมาสัพพุทธัสสะนโมตัสสะพุทธโตระโตสัมมาสัพพุทธัสสะบุตรโสสะเจคติยาตถะนาติเมสารันังอัญญังพุทโธเมสานังวะลงเอเตนะสัุปจนะโสมิคุตตพฐานาติเมสารันังอัญยังธามโมเมสานังวะลงเอเตนะสัุปจนะโสมิคุตตพฐานาติเมสารันังอัญยังสังโฆเมสานังวะลงเอเตนะสัุปจนะโสมิคุตตพฐา หมดส่วนมหาคุรุน huh ja ิกรโธอิตายิกากรถามหากุรุนิกรโธอัฐายาสัพพปานินังปูเลตวาปานมิสัพภาปตโตสัพโธจพุตมังเอเจนะสัตวะจนะมหาโตสัพพุทวามหากรุณิกรอโธอิตายยาสัพพปานินังปูเลตวาปานมิสภาปตโตสัพโธจพุตมังเอเจนะสัตวะจนะมหาโตสัพพุทวามหากรุณิกรอโธสุขายาสัพพปานินังปูเลตวาปานมิสภาปตโตสัพโธจพุตมังเอเจนะสัตวะจนะมหาโตสัพพุทวา วสภามัตสูเอวเมสุตาอิคาสมาญาพระกวาสเกสุกติกะเพรรัโตสมามหาเนมตตาพิโกเสนสัติงวะจจะมิติพิโกเตหิสัเพลวะอันฐเทหทันิหิจะโลธาตุหิเทวตาเยปุยยานสัตติพิตาหุนติพระขันตังทัศนายพิโกสังจักอาตโขเจ้นางสุทาจายแก่นางเทวนางอตโขเสยยังขบพะวาเกศุกรติกะเพรรโตสมามหาเนมตาพิโกเนะ ัติปะม่ตงหิบพระโสติหิตาเพรวะอันติถ้าตึหิกโลธาตุิตายพยนาสันวิตาหุพระกันตาาตะยปนนัมยาปาพระกวาเตนุสังกบาละสัมปจว่พระว่าโตจจิเกปเจทาปเสมติอรโคตาเทวตาเสยยถาพิมาลาะะวาปุริสสจไม่ตังวาปะหังภสายะภาษาทิตังวปะหัสามิเชยยะเอวะวะรัตตาวิสเถให้ตาพระโโตพระโตบังเรอรโคตาเทวตตาพระันตา เอมตังกางสูตรมาตังทิตาโข่กัเทวตาเพราตเกฑมาภาสิมหาสมโยวันนั้หนึ่งเทวกายาสมคติอาหิลัมหะธรรมสัมปยังรักใายาวะอัปปิักขนติพะโขราเทวตาเพระโตเทวตาวโตศนิเกมาภาษีสารละโขภิโกสมาทรงจิตตาอัตโนมุตตจาระการสู่สารติวันี้ตอนนี้ข้เห็นตาว่าอินทรียานิยมละขันติปัิาติตะโขภราเทวตาวพราโติรเกมาภาสิเชื่อว่าีลังเชิระวีถอยนี้ละขีเาะจอมเมชชะ เตจัลันติสุทธาวิมุราจุตมตตาสุตันตาสุนคติโขวปลาเทยมัตาวพตอนเสดิเกมาภาษีเกจิภทตังสานังคาตาเสนาตข้ามตติอปายุมีมณีหังเทหังเตยวักาอย่างเป็ที่โพสยสันติติโขวาความมิโขมเตสิยโพยนะพิขเวทสูรุขตาเตวตาสันนิปตาองตีตถาคัตังทศนายะไิคุตังจายยปิเตพิขเวฏิธรรมะตัางของตัวตมมรุธาเตรสพพิวตานังเอกปรัมวาเทวัตเสยวัตตาสันนิปติาเฮสุ อนัคตมัทนางหัวโตสมตุปทาเจนเปรตนาเอตรลมิวะเทวิตาสันนิปิตาพิสัมมติเสยยะถาปิมัยหัมเอตระหิอจิกิตมิปิคเวเดวะยนังนาเมนิกิตจะยุตมิพิคเวเดวะนังนาเมนิเตสุตมิปิคเวเดวะยนังนาเมนิตังสุนารสาธุกลางวัดสิลโสรสาปฏิสามิติเอวามพันเตติโขเตพิโขวโตปจัตตุสมภควะเอตัถวจั สีโลกขมุขกษัสมิยทัพปมมาทัศิตายศิตาคีติกาพะทาังปฏิตาสมัยตาปุถุทั่อมสัลินาลมังสาประสงโทโทาตมัสสาสุทธาวิปัสสัมมิลาปิยวเทยะตวาเะเนกปิรักวิเจโตมิยถาสังเกตานเตยว่าก่ยาพิจตายเตวิชาพิโบเตจมะคุงสุตราุทธศาสนาเตสัมปตุยนามมนุษย์าสัะ้นศาอภัเกีมรคงสาสทงสศตษะลิงสตังเอกเทศาสมนุษย์ศาสรมัตสงอภัเกีนมรคงที่ศาสตราพุทธหุิดตจจจพามปิญญาญาตต เดกายาพิกนตาตัวิันับพิกโบเยวหัเคเรยสมิคีลาหิลุกโสสระสายะขาพุมากับพรัตวาอิทิมโตยิมันโตโตสัตุมตมนาพิมุุกนาสมิิงวนำชตหาตาฮมตายะขานั้นตะบันยิโนอิทิมโตมตนัมาโตสุิุมนาพิกามขุกนาสัมิิงวะนำตาคิลาเดสายขานั้นตะบันยิโนอิทิมโตยุทโตมโตนันมาุมตมนาพิสามจะสานานัมพิธิงวะนโต มนมันโตยีนมนมานาพภิกมพุนาสมิติงนนำสาพิจาประจตายะขานานัตวันโนอิุมนตโตชมนโตมนมันโตยนมนมานาพภิกมพินาสมิติมนุมพโรลชายโกเปโลสิเวสนาปิญนาสาสายขานางปยุรุปสติคุมพโและชัยโกสวคตมิตริงนาคุมัจาาทิฐังราชาทัตระตถภาสาสกานทัพนางที่ปฏิมัราชายัตโสติรสาโวหิาพารายนมต์ชมนต์โตมนมน Pemerintah mengundang sebagian warga. นี่กำมือพุทธังสัพุติจรพระนางพุทธาราชาที่สังราชาคือวิโรฒตระ菩萨ทศยคานงิมหาราชายัโสพุทธาิษาพระโวอินทระลัยนมโตชนมโตวันนมโตชสีนมนนาพิกงพงัพติจพนางรมาที่ทัศโสลาพระหัตโชิวิปุโโเวโตงที่สัตโติมหาราชาสมนตาเจโรทิสาธรมนามนาสสุวะเนกรปิรตตะเวกเตสามวันนิรษาอาโควาจันนิกาตถามมยากรูเลถุ นุคันตนิันจะปารโธปังโยจะเทวตโตมัติจิตาเสนโนจะขันทโพนัโนชันโพนัตโนโะคคูมาสิโคเทวติพรูสูรเลสสเอเตเจจราชนโทันภาสารดพิยมุนาโมธนามาพิกำโมคุณาสมิตินมังอาคูนัปสารนาคาเวสละหจการกสสันตราอากูบยาคาสายพิยมุนาทรัตถะจอาูนคาสินโลเอรามโนมาโคสุปะฆาสมิตินมนังนักฆนาเชหสารันติทิพอททิสาวิจุลสาขูเวหายาสาเตวานะจปตาทีราสปันาดิสัมมัง อระยนตทานนะคะนมังสิสปันดตเกียวมัสิพุทโธสันนหายิวจหิปัญตานะคาสุปนนามกุพุทังชิตาวุจิตทางชิตาุเถนะสมุทังสุราจิตาวตเทมันตสิโนกาลังจะมาพิสมาอาสุราทวกาเวปจิติตุจิตาะหานตันมจิสาระจากปฏิุตนาสเพกโรนมกาตันหิจวะกดิเสนาอัมหกระพะมงสมจรนิพพัตเมนสิคน อาโพจเทวะปฏิวิจัตเตโชบโยธาขงมวัลุนาวรุนาเทวะสมโมเจสสะเมตตากรุณาาอาคูเทวะยสโนตัสเตชะกายาตเปนอนัตวญญูติที่มันโตชิมันโตวรนมโตอาศิโนมามนังเวนโทจเทวะสรชาสมาจาุเปยจานาสุวสาเทวะันนีมาคุมกิตาสุรันสุิสาเทวะสุระมาุมกิตาาขาตติลกิตาวาโคนธรรมนุปราาวุนัง ัทรโอกกาปุริโถเทเเสะทายกายาเปนอนตตพิโนอิทมตจุตวันัตโตยสีนมนมนาอภิม้นอสัตพิมิอัตถาสภูเทวาชะมากิสอะริตุวะตโรชาตุมาัติโนพรรุณาสหธรรมาจัตุตาจุเนชฌาสุริยะยุราภูอาคูวัตสมติโนเทเทะกายาทะเปนอนัติิโนอิมตุมโตวันตโตยสีนมนมาภิมนสัตาิม สมานามรรสมามนุสสามนุสุตมาคิตาปสกุกาคูมรุสกาคูฮาโโยเทวะเยจารโหิตบาสิโนปราคามะปราคาคูเทวยสสิโนทัดเดเจทากายาตเป็นอนันตบุญโนอิทัมโตชิมุโตมนตมตโตยสสิโนมโนมานาพิการมพิมุนัสมิธิงนัสุกาลุมหาลุนาาคูเวคันสาเถอุจขะเหาปะมุขาคูเทวจคณาสัทธรมตหารักชามิจฉาเยสสิโนทัตยาคาปุชนโนโยริสาปุสีทัดเตจเจทะกายาตเปนอนันตบุญโนอิทมโตชิต วันนั้นมันโตสสีนมนนมานาพิมุขพินสมิติงวนเคมียาตุสตายามาการทักะเจยสสีโนสัมพิตาลาลมาเสถาเจติมนาสวานิมาริโนอาภูธาภูน่นิมิตาเพื่อเกยาตะเป็นนมินโนยิ่มันโตเช่มันโตวันนัมันโตสสีนมนนมนาสมิตงมุขพิฆนัสมิงว่านเเตเทวะนีกายาสะเป็นนมันยนิโนนามันอยูว่ขังชงเยจดเย สาธิสฐานาะคูชื่นชมกิลังโอทักขิมมนาสว่างทักเก็โมคระนาคังอาจารย์ทางวอสิตาติตังสุภามาปรมโตจาปุตตะทิมโตสหาสันังกมโลติโสจาสุภาข้าแตมิธิมณนาสหจัพมลโกรณาปัญหาพรหมราจิตติอุปปันโนชิตมนโตรพิสมังกายโยนั้สัจโตเตเสสะอิสราภูปเจกวัติโนเตสจามะโตขานิโมทโตเจสทะเพยพิกตเตเวมระเตนนาพิกันมิข่าสาบะนะสาบมาทียังเอตถะคตะ ปัญตาเดนาะัตโกสมตาปดัธรรมพุทโกดีนิติารันกาสียองปฏิีิปันนาตละมหาจสนกัตถวานะพืมังยธาุทธโกมิโคน้นโตพโกตถาสมจธาปฏิจอสิยมเกรัตตาังปัญญะวะว่าิดวาญะสุโมตมาตตมิาสังเกตุเตเทมาลเสนาผิกตายทวิสาิโก เตจธรรมะกลุ่มสุภจรพุทธศาสสังนาวิตรีประกาศมงในสามพุทธิยงสเพวิสังขมาพะยาติตายาเซนนทผลสาปฏิสามัติกาเตเชนิสตาติโวสวดชมและเฉยพกรนโมเมพุทธเตจสารัตนนทะยธรรมิกาเตชปะสิทธิปะสิทธิวนาลายะปัลเมสุลาสิทธิพมมาเจิดตาจักรตุโลกามภีละกกาสมุทธาภูตะตรงคังคาจะสมพมมาชัยประสิทธิวเต ชัยยะชยะทันนีนทินนันทีอุตตติอุตตตีนัตถนัตีชัยยะชัยยะละคนละตัวนัตถิใสลิลิศชนะเมนุลานะลนรสีชัยยะคัมภีรสโศภีนาเกนฑนาคีเจพีตาจปูตากาลีชัยยะชัยะพุทธทุนิมิตาโลกีชัยยะสิงค์ขีสุทธาทานมุขชาชัยะบนนมุขศาสตาลาชัยยะจำปาธินาฆ่ากูรคันตกชยกระคัตชักคนละตัลงสุขละผู้ชง สี่ห้าพยัคฆปาแต่ยะดดบุรุณมุขยาตาชิตาชิตามเสนารีปุนะสุดนิลอดีแตยะเสุขาสุขาทีวีแต่ะดเจ้าท่านีิตรสทัศนะศยยาแต่ยัเจ้าท่านนิตรินสธาแต่ยะยะมังรารัชยบาวกเคแต่ยะอุรุญนัเขลักเกษพระเตชาแต่ยะดแยะพรมเมนทัคนาแตยะเจ้าลทัศราชัยแตยะดแยะปาติปิสภะแต่ยะดแยะอรหันตาปเจพุทธสาวาแต่ยะอบยะมหิสุโลฮโลนิเทวา ชายะชายะพมมาสุรัคโขใสชัยอนโควุโรนโควิโรปโคจันทิมาลวิปินโตจะเวนะเตโยจะโคเวโรทุโนปิจะอคิวายโยจะปะชนโขกูเมโรทัตดารัตโกอัฏฐาระสมาหาเทวาสิทธิตปตสภาษาเถโยอิสินโนสัพสาวภาสัพาชัยยะลัมโมหวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะปะทัสสะสัสพพาโรจะชายะกัง เอเตนะชายเตเเนะชายสุธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเสนะโหตุเตชยะมังคะรังชายโยปิพุทธศาสิลมตโตออยางมาราสัจจไปิเปมตโตปร a, a aya aya t โยขตยพุธิมะเขงมิตาชายะตถาภมคนามิสิโนชายโยอโยพุทธศาสิลมโตอยังมาราสัจจะปิปมตโตปร athy โยขตยพุธิมะเขวิตาชายะตถาอินทคนามิสิโนชยโยปิพุทธศาสิิมตโตอยังมาราสัจจปิมตโตปร a, a t โยขตยพุทธิมะเขวิตา ชัยยตถาทีิวคณาเมสิโนชยโยปิพุทธศสสิมโตอายังมาราสจาริมัตโตปาราโยขรปิิมเปบโมิตาชัยยตถาสุปนัคณาเมสิโนชยโยปีพุทธศัสิมโตอายังมาราสจริมตโตปาราโยขจรปุิมเกปบโมทิตาชัยตถาานคาเมสิโนชยโยปิพุทธศสสิมโตอายังมาราสจาริมัตโตปาราโยขัรปุถิิมเคปโมทิตา ัยยะตถาสะพพะมะขานามิสิโนชันยันโตพรมทิยามุเลยสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวามิเชโยโหูิชัยยะสุชัยยมังคะเลอัปะอาชิตาปลังเกสิเสษพระธวีปคะเลอภิเสกษสัพพะพุทธานะขับปโตปโมดติสุนักขตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุตตังสุขโนสุโมหโตจะสุยุทธังพรมจาริสุ

ชนาเตสังสเปปุเรนตุมโนรัฐายุทธกาเลพะวสันตุมสังวสาวราหักาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสัปปทากายสุขังจิตาสุขังอรหันตุนิฐานละหังสวดธรรมนิยมสุตตังเอวเมสุตังกาสมัยยังพระขวารสมวติยังวิหารติเตชวเนอนาคติปัสสะอรามิตตะละโขพระขวาวิโกมันเตสีพิขววติปันติติเตพิขวโตปะจันสมพระวิรัติประจะ อุปทาวะเาไปตัทธัคตานังรูปทาวะวตถัคตานนิจตาวะตาโตธรรมะทิ่ตตาตรรมะนิยมตาสเปตังขารานิจติตังตัทธัคโตอภิสัมปยจติอภิสมัยติอภิสัมปยุตวาอภิสมัยตวะจิคติเทตติมัญญะเปติวิวัติวิภัจจิตตานิกาโลติสเปตัมสักลานิจติอุปทาวาภิกขะเวตัทธัคตานังรูปทาวะวัตถัคตานิตาวะตาโตธรรมะทิ่ตตาธรรมะนิยมตาสเปตังขาราทนขาติตังตัทธัคโตอภิสัมปญจติอภิสมัยุตตวาอภิสมเตวา อจิกติเทสติปัญญเปติปัตถเปติวรติวิพัชติกุตันนิกโรติสเพสังคาราทุกขาติอุปัฏาวาพิกเวตตาคะตะนังรูปทาวะตะตะคะตะนิตาวะตาตุตมัทิตตะมัทิตยมัตตาสเพธรรมสัมมามัตติตังตะคโตอภิสสามพุทธิอภิสัมมิติอภิสสามพุทธตวาอภิธัมมตวาอจิกติเทสติปัญญเปติปัตถเพติวิพัชติวิพัชติกุตันนิกโรติสเพธรรมานัตติอิธรรมโมจพุฆวาอัตตมนาเตผู่ผู้ภูผู้กตัวปิตังอภิปันตุนติบทโสร อาิตังนาเมยะัปปฏิิงเขนะขต่างบนะุงคลคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพอสิ่งที่ยไม่มาถึงยะ้าทิตัตตงพนาตังปัจจนะขาต่างสิ่ปดีก็แล้วไปแล้วสิ่ปนอกก็ยังไม่มาปัจจุบันตันโยธรรมะตัทธาวัสตีสายนางขงกปังตังวิธานุผลวยเยผู้ใดเห็นธรรมาเกิดก็จะพอหน้าที่นั้นอย่างงแก้ไม่ก้อนแก้มไม่อนแคลขอควพระควรนก่เช่นนั้นไว้อาจเชว่กิจจะมันตะปังโกชันยามะนิั่นนักทุ เพราะการผัดเพี้ยนต่อมาจุลแรกซึ่งมีเสนนัยะไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารแล้วนำมาต่เปิงโหแล้วธรรมทีตังตังเวพาเทกะระโตติสัตโตจิตกเจมุนิสิตตม,สตตมุนิพุทโธจงกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการนับวันแล้วคืนว่าผูดเป็นอยู่แม้เพียงราศีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวชปัจจเวขณะสะเพสังขารนิจจาสังขารคือนละกาเจจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดนรสีมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสะเพสังขารทุกขาสังขารคือนละกาเจจและรูปธรรมนามธรรมทั้นหมด าเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสรรพธรรมานตาส,สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่คุณถือว่าเราว่าตัววัตวของเราอาทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่ยงยืนทุกวังมรนะนความตายเป็นของ,ย,ของอยั่งยืนวัดสังมายาบริตพังอาลพิงตายเป็นแท้มนนะปริโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นวามตายไม่สุดแล้วชีวิตต่างเมอนุญาตต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยมมรณะเมย์ยึดต่างความตายของเราเป็นของงเียมตาคน ที่จากสังเวชอาหยังไกยโยอาจจะลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเป็ตวิญญาณนอนขั้นประจาวิญญาณชุนโทษเขาทิท้งเสร็จแล้วอาทิเสรสติจากนอนทับปะทะวิญึ่งแผ่นดินกาลิงกำลังอีวะประดุจจามาทบไม้แล้วท่อนผืนนี่รัฐถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจาวัลสังขาราสังขารทั้งลหลายไม่เที่ยงเนอะโอปัฏฐาวะธรรมมิโนมีกิความเกิดขึ้นแล้วเป็นความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชิตาวานิลชันติคัดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสาบูปสโม,มสขโขพราอมเข้าไประงรับสังขารท,ทั้งหลายไม่เป็นความสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามนติจาสทั้งหลายทั้งปวงของเราตายอยู่มริสุมาจามาริสเลที่ตายแล้วแล้วก็จะตายแต่เทว่าหางมาริษสามิเราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกันนัานที่มีเอกาสองโยวความสงสัยในความตายนี้จะไม่มีแกเราเลยหมดสวไม่ตายอย่างจริงจง

สัพเพนักขตาสุกิตาหตุทุกขับพุทธสัพเพเทวาสุกิตาหตุทุกขับพุทธสัพเพสามะตินังสามิชนตุโวบบทสดบูชางบททวดน้ำมองโพธิสัตโตคันนิมายิ่งตีพระกวาน้ำมองโพธิสัตโตคันนิมายิ่งตีพระกวาน้ำมองโพธิสัตโตคันนิมายิ่งตีพระกวาบทสดปฏิทานักขตาญาเทวตาสันติวิหารวัตถินิทุเปยขเรโพธิกขเรแตงถึงตาธรรมฐานในนภาองค์โตเตโพธิงก็ลงติดตะวหาคันทะเลเตลานวชฌานวกายบพิโกโวสารามิกาธนปฏิปัสกา

ปานิโนพุทธศา,าสน์เนสัมมาทารังพระพิจโตกาเลเทวบุพระพิสัตสต,ตุพุทธิภาวิยะสัตตานังสัพพิธังเนตุเม,มทะหนิงมาตาปิตจตัลัตระชังนิกจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชโนประชังละขันตุตรปรัปปทาโสเทวเตโยยนักถาทุกข,กขปัตตาจินิทุกขะพิจักพัตตาจินิพญาโสกปัตตาจินิโสกหงตุสะพิเปปานิโน เอตาวัตตาจะมีสัมภตังมุสุสัมภตังสัพเพวิสังเทวานุโมทันตุสัพพปฏิทิยาทานังฮะตุนสตัายะสีลังคตุสัพพทาภาวนาพิรตตาของตุขจโตเทวิตาคัตตาสุภังฆาลังคาถาหองตุสัพพังสุภังฆาลังแล้วก็ตุสัพพเทวิตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโตุถิวตุเรื่องตารังหองตุสัพพังสุภังฆาลังแล้วก็ตุสัพพเทวิตาสัพพธรรมานุภาเวนะโตุถิวตุเรื่องตารังหองตุสัพพังสุภังฆาลังแล้วก็ตุสัพพเทวิตาสัพพสังฆาานุภวะนะโส สพเพุทธาระปตาปเจกันในพลังหัตานาตัที่ยนละขันตปนิพทปัสสะสพุทธาพระปตาปเจกันในพลังหัตานาัที่ยนะขัตปนิปัสสาพะสพุทธาพระปตาปเจกันในพลังหัตานาตัดตีนะขันติปัสสะสพุทธาพระปตาปเจกันในพลังหัตานาตัที่ยนะขัตปนิปัสสะสพุทธาพระปตาปเจกันในพลังหัตานาตัที่ยนะขันตปนิพทปัสสะพุทธาพระปตาปเจกันในพลังหันตาณะตัพที่ยนะขันต์ปนิพัร อาวุธเตืเตืนเจริญรักษปมิตรวสโสสภีพุทธาราบตาปัจเจกานันจะันบ้างนันตาเจริญรักษป็มิตรวสโสสภีพุทธาราบตาปัจเจกานันดาญพลังหันตานันตาเจริญรักษป็มิตรวสโสด้วยด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดตริยาพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเข้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสวรรคาราย ขออนิสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมปัสสิมนคนข้าพเจ้าแค็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงให้มีแหล่งและได้เฉจริยมั่นคงเป็นสัมมาชีพประชอบธรรมไม่มีคําว่าไม่มีควาคว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้เอมีข้าพเจ้าขอยข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนให้ขอเด้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตอลอดกาลนานอีกทั้งขอเทศเทวดาทั้งหลายก้ไดุ้มมทนา สาธุการบุญในบุญกุศลนี้โปรประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่องอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระภาพอิดายาบถสีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเราลมถึงวัตถุมงคลนังพลที่สามสงบุญรนี้จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนอนุภาพเจวานุภาพพระเจ้าอนุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลกกบควบคอมและบูชารักประทารเทิด